I just wanna love who you really
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว Alien zone นะ ก็คือช่วงนี้จะเห็นผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่ามีการสอบขึ้นมานะหลายๆคนที่อยู่มปลายหรือมต้นเนี่ยอาจจะรู้นะว่าช่วงนี้มันสอบนะครับผมก็ผมก็ต้องแบ่งเวลายากหน่อยนะแล้วก็ตอนนี้สอบเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าผมยังจัดหาเวลายากอยู่นะเพราะว่ายังมีงานอะไรตั้งเยอะที่ผมต้องทำนะครับผมก็จะลงน้อยหน่อยช่วงนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวอีเวนต์นะแต่เราจะไม่เติมนะย้ำว่าเราจะไม่เติมนะครับผมเพราะว่าสังเกตผมไม่เติมมาสองอาทิตย์แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่ตังค์หมดนะครับเพราะว่าไอ้นี่เออเกมนี้มันแบบผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วไงสังเกตผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผม <laughs> ผมมัวแต่ทำงานทำการบ้านอะไรเงี้ยมีหลายอย่างนะครับผมมันมันยากนิดนึงนะอืมต้องบริหารนะครับผมจะมาอ่านให้ฟังอย่างเดียวนะครับผมก็จะบอกว่าเอออ๋อโอเคครับผมนะเติม สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับผมจะได้เป็นระเบิดนะครับเหมือนจะเป็นระเบิดนะเพราะว่ามีอนุภาคแล้วก็มีขอบเขตนะครับผมระเบิดเป็นระเบิดเจสสิก้าเดี๋ยวผมขอรีเสียงก่อนนะครับระเบิดเจสสิก้าครับผมแล้วก็จี้ห้อยปืนอันเดสนะครับผมแล้วก็สายฟ้าสองล้านในราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะสำหรับอีเวนต์นี้แล้วก็ เก้าจุดสอง เอ๊ะไม่ใช่ เก้าจุดสอง อะไรอะ สี่จุดเก้าเก้า นะครับผมจะเป็น Fortune Death Knight อ่าผมมีแล้วนะแล้วก็จะได้เป็นสุ่มพันเพชรฟรีหนึ่งรอบนะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นวันนะครับผมเป็นราคาเดียวกันหมดเลย สี่เก้าจุดเก้าเก้า นะครับก็ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้านะครับผมวันนี้วันที่สี่นะวันที่สองถึงวันที่ห้าจะได้ Death Knight วันที่สองถึงวันที่ห้าได้ Death Knight กับสุ่มพันเพชรนะครับผมส่วนวันที่หกถึงวันที่แปดเนี่ยจะได้เป็นจี้ห้อยปืนกับเอ่อกล่องนะครับผมผมดูนะกล่องเป็น Fortune Death Knight ยี่สิบห้า Evil ยี่สิบห้าแล้วก็แฟตยี่สิบห้านะครับผมฮัลโหลยี่สิบห้าประมาณนี้เลยนะแล้วก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องอีเวนต์หลักแล้วนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เป็นจี้ห้อยปืนอีกแล้วรู้สึกว่าจี้ห้อยปืนมารัวมากนะจี้ห้อยปืนแครอทนะครับผมแล้วก็ได้เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า ครับเหลือประมาณเจ็ดสิบบาทปะอันนี้น่าจะใช่นะเจ็ดสิบบาทครับประมาณนี้แหละไม่น่าจะเกินนี้จะได้สุ่มวงล้ออันเนี้ยครับวงล้อนำโชคแป๊บนึงนะนี่ครับฟรีสิบรอบนะครับผมแบบเอ่อสุ่มสิบครั้งสิบรอบนะจะพูดยังไงดีมันจะสามารถหมุนได้สิบครั้งติดอะครับได้สิบรอบนะประมาณนี้ แล้วก็ได้สุ่มพันเพชรฟรี น่าจะรอบเดียวนะสำหรับในราคานี้ แล้วก็ สองจุดเก้า หรือ สาม ประมาณ ร้อยยี่สิบ ไม่น่าจะเกิน ร้อยยี่สิบ นะครับผมประมาณนี้ เอ๊ะ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อย อ่ะ น่าจะ หนึ่งร้อย เป๊ะตีราคาไปครับผมจะได้เป็น ฮุก เอ่อ วักไนท์นะครับผมเป็นระเบิดนะ ระดับหกนะครับ แล้วก็นี่ สี่จุด เอ้ย เก้าจุดเก้า สามร้อย บาทนะผมจะได้เป็นระเบิดเหมือนกันระเบิดมังกรนะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนบูเทลดากอน เฟมดากอน ไทแลนด์ แล้วก็ระเบิดมังกร ลาพิษยี่ห้า เลดยี่ห้านะครับผม อย่างละยี่ห้าทุกอย่างเลยนะ แล้วก็สายฟ้า หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับผม ในราคา สิบเก้าจุดเก้า จะมี Inferno Demon มานะ เป็นปืนคล้ายๆยิงแบบ เอ เค เลยแหละ แต่ว่าเป็นปืนตระกูล Demon นะครับผม แล้วก็มีชิ้นส่วนเป็น Nether Demon Laser Demon แล้วก็อัน S D I ป่ะวะ อ่านถูกไม่รู้นะครับผม แล้วก็ Inferno Demon อย่างละยี่สิบห้านะครับผม เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ นี่เป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับผมจะได้เป็นฟาร์มาสนะครับผม ฟาร์มาสลายใบไม้ แล้วก็จะเป็นเหมือนจะเป็นระเบิดควันนะ ไม่ใช่ระเบิดแบบทำ damage แหละ เห็นไหมไม่เขียน smoke เลยครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับผม แล้วก็ Speed Stone แปด ชิ้น อ่า แล้วก็ สี่จุดเก้าเก้า ครับผมจะเป็นเอ่อ Flame Dragon สามสิบหก ชิ้น Speed Stone สิบ ชิ้น แล้วก็มีสายฟ้าให้อีกแปดล้านนะครับผม เก้าเก้าจุดเก้า ครับ สามพันหนึ่งร้อย ประมาณนี้แหละครับผม จะเป็น Flame Dragon เจ็ดสิบ แล้วก็ระเบิด เจ็ดสิบ Rolling เจ็ดสิบ Casting เจ็ดสิบ Death ร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ Evil Knight ร้อยยี่สิบ นะ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ สายฟ้าอีกสิบล้าน แล้วก็สุ่ม สองพัน เพชรฟรีสามรอบนะครับผม ผมไม่รู้ว่าฟรีเปล่านะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมเติมล่าสุดไปเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นสุ่ม สองพัน เพชรนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วเพชรมันลดด้วยนะ เพชรแม่งแบบยังลดอยู่อะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ อืม เดี๋ยวมาดูเรื่องเพชรกันเลยนะ เพชรจะมี ศูนย์จุดเก้าเก้า ได้ แปดร้อย เพชรครับผม สี่เก้าจุดเก้าเก้า ได้ พันสองร้อย แล้วก็ เก้าจุดเก้าเก้า ครับผมได้ สองพันแปดร้อย นะ มันจริงๆมันไม่น่าจะมีแค่นี้นะ เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย อ่านจากตรงนี้เห็นปะ มันมี สิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หมื่นสองพัน นะครับ ดูดิ เห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าในใบนี้มันไม่มีแจ้งมานะ ผมก็ไม่อยากจะเติมด้วยนะ เพราะว่าน่าจะมีฟูลไว้ละ มีโรลลิ่งละ ประมาณนี้นะ เท่าที่ผมอ่านมา สำหรับใครอยากเติมก็จัดเลยนะครับ สำหรับเอ่อ จะเป็นต่างหูนี้นะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่าเป็นยังไงอ่ะ ต่างหูนี้แล้วก็แครอทใช่ไหมที่มาแล้วก็หมีอ่ะ จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูต่างหูกันเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะแล้วคนที่ยังไม่รู้นะว่าติดต่างหูยังไงนะครับผมไปที่ต่างหูครับผมอันนี้เป็น อ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับ จะมีเลือกปืนใส่นะครับผมว่าเราใช้ต่างหูไหนอ่ะสมมติใส่ อซูล่าผมใส่อซูล่าไว้นี้ใช่ไหมผมก็ใส่ไปแล้วผมนำออกแล้วไปใส่ปืนอื่นก็ได้เนี่ย ใส่เฟรมเงี้ยอ่ะแต่ผมจะใส่ นี่ไว้ดีกว่านะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวไปดูสามปืนที่เอ่อ ใช้ เรียกว่าอะไรนะ เอ่อจี้ห้อยปืนกันเลยนี่คือหมีแพนด้านะครับผมอ่าเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลื่อนใช้นี่ให้ดูนะแป๊บนึงนะ อืม ติดตาม จะได้เห็นแบบชัดเจนนะอ่านี่เห็นหมีแพนด้าตรงที่เกาะปืนไหมครับเห็นไหมอ่าเป็นงี้เลย เวลาเราหันหน้ามันจะแบบหันด้วยนะดูดูดูเห็นปะ มันแบบมีความ smooth นะครับมีการขยับขึ้นมา อ่ะแล้วกูจะตายไหมเนี่ยระเบิดกระจอกอ่ะตายครับผม นึกว่าระเบิดกระจอกแล้วจะไม่ตายนะครับ อืม แล้วก็จะเป็นเอ่อแอนเดสป่ะวะ แอนเดส อ่านี่ครับ ติดอยู่ใน Nether เห็นไหม ติดครับแอนเดสหน้าตาเป็นงี้นะ อ่านี่มีให้ซูมดูใกล้ๆโดยการ reload เห็นไหมนี่คือหน้าตาของแอนเดสนะครับผม ที่เราจะได้มา เหลืออะไรอีกนะเหลือแครอทใช่ไหมแครอทรู้สึกผมจะติดปืนเอ่อ ปืนชื่ออะไรนะ บูเทลพีทีไว้ใช่ไหมน่าใช่แหละ อ่านี่ครับบูเทลพีที เห็นแครอทไหมอ่าแครอทจะติดอยู่ตรงปากของบูเทลนะครับผม เรื่องการติดเอ่อ จี้ห้อยปืนเนี่ยแต่ละปืนจะไม่เหมือนกันนะผมบอกแค่นี้ไว้ก่อนเลย แต่ละปืนจะติดต่างที่กันนะครับแล้วก็ เห็นหินมังกรไหมจิตวิญญาณมังกรอ่ะแต่ละแต่ละปืนก็จะอยู่ต่างที่กันเหมือนกันนะอ่าสมมติบูเทลเนี่ยเห็นปะอยู่สีฟ้าๆเนี่ยจะอยู่ตรง เห็นไหมตรงเขาพอดีเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกปืนหนึ่งนะครับ อ่าสมมุติผมเอาเป็นสกายนั่นอ่ะสกาย นี่เห็นไหมสกายแม่งติดอยู่ตรง ตรงเนี้ยครับแต่มันติดทุเรศเกินนะตรงนี้แม่งไม่สวยเลยติดตรงนี้เห็นปะ แต่ปืนไม่เหมือนกันนะแล้วก็ตายเห็นปะตายจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ตอนเกิดเราก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะเป็นเอฟเฟกต์มังกรพันรอบตัว นะอ่ะเดี๋ยวเราปืนอะไรดีอืมเดี๋ยวดูก่อนนะ ที่คิดว่ามันติดแล้วต่างนะมีดก็ติด อ่ะดูดู lapis แล้วกันนะครับผม อ่า lapis ก็จะติดตรงหัวมังกรนี่เลยนะ พกคู่ก็จะเป็นติดตรงนี้อ่าคล้ายๆกับบูเทลเลย นะแล้วก็มีดมีดมังกรเอ๊ะมีดมังกรเดี๋ยวก้วนเดี๋ยวก่อนนะครับผม บูเทลเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะ เอ่อ ลาพิษครับผมแล้วก็ ซอแล้วก็เอ่อ พวกเฟรมเนี่ยจะติดที่เดียวกันนะติดจุดเดียวกันเลย อันนี้เป็นมีดมังกรนะเราจะไม่เอาพั่วมังกรมาโชว์นะเพราะพั่วมันไม่ได้อัพนี่ มีจะติดอยู่ตรงนี้เลย อาจจะดูตอนตายนะผมจะให้ดูชัดๆเลยว่า เวลาตายเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะหาที่โล่งๆนี่ว่า มาประมาณนี้แหละ โบ๊ะอ้ามังกรพันรอบตัวครับแล้วก็หายไปอ่าประมาณนี้เลย เรื่องการเกิดตอนเกิดแล้วจะมีพันนะแต่ว่าเราจะไม่เห็นนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะเห็นหรือเพื่อนเห็นนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะใครไม่ชอบฝากกด subscribe สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.